ตอนที่ 5 งานเปิดตัวโรงแรม ยิ้มหน่อยสิ อย่าทำให้ผมเสียหน้า เขาหยุดเดิน รอให้คนข้างกายปรับอารมณ์ กระชับมือเย็นเฉียบที่เกาะอยู่บนแขนอย่างแนบแน่น วันนี้เธอดูสวยมากกว่าที่เคยเจอ คงเพราะสีของเครื่องสำอางที่แต่งเข้มขึ้นให้เหมาะสมกับงานและสถานที่ ฉันพร้อมแล้วค่ะ อันตราหลุบตาหนีคนทำสายตาเจ้าเล่ห์ที่จ้องมองเธออย่างไร้มารยาท คุณสวยมากจนผมอยากเร่งเวลาให้ถึงคืนนี้ ธีรดลมองชุดราตรีเปิดไหล่ที่มีเพียงสายสปาเกตตี้เส้นเล็กเกาะอยู่ เห็นแล้วอยากเขี่ยมันให้พ้นจากผิวขาวนวลนั่น ชายกระโปรงพลิ้วไหวตามแรงเดินทำให้เห็นรอยผ่าลึก เธอแอบเซ็กซี่เบาๆไหนจะเส้นผมยาวดำขลับช่วยให้ใบหน้าขาวดูผ่องใสโดดเด่น ถ้าทนไม่ไหวเริ่มเลยก็ได้นะคะ ฉันจะได้เสร็จธุระสักที ที่บ้านยังมีงานรอให้ทำอีกเยอะ คนถูกจับจ้องหันกลับมาเผชิญหน้าตีฝีปาก ไม่อยากรู้ว่าคุณรีบ ผมจะรอดูว่าคุณจะปากดีแบบนี้ได้อีกกี่น้ำ อยู่ในงานห้ามทำผมเสียหน้า เข้าใจไหมครับ ธีรดลใช้นิ้วเชยคางเธอให้สบตาเขา รอยยิ้มเยือกเย็นดุจปีศาจทำหญิงสาวหวาดกลัว แต่ก็ยังยิ้มสู้ ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันเป็นคนอดทน ฝืนใจตัวเองเก่ง ดีครับ ผมก็เป็นพวกชอบบังคับใจคนอื่น คุณเหมาะกับผมดี ทำคนปากเก่งหน้าซีดได้เป็นอันพอใจ ไม่น่าเชื่อว่างานเลี้ยงเปิดตัวโรงแรมใหม่จะยิ่งใหญ่กว่าที่คิด แสงสีเสียงอลังการ ทั้งยังมีคนมากหน้าหลายตาเดินเข้ามาทักทายเขา แต่ไม่ว่าจะหมุนตัวไปมากี่ครั้งก็ยังไม่ยอมปล่อยมือเธอ จูงบ้างให้คล้องแขนบ้างตามแต่สถานการณ์ คุณธีรดลหลานชายของบุษบาใช่ไหมคะ เธอว่า ชายหนุ่มคุ้นหน้าอยู่มากแต่ไม่กล้าทึกทักกลัวจำผิด สวัสดีครับคุณโฉม ยินดีด้วยนะครับ โรงแรมสวยมาก โอ้ยตายแล้ว เรียกย่าโฉมก็ได้ไม่ถือไม่ถือ เห็นบุตรว่าจะให้หลานชายมาแทนย่าก็ว่าคุ้น โฉมวิไลหัวเราะร่วนตามประสาคนแก่ที่มีความสุข โรงแรมนี้เป็นของลูกชายเธอซึ่งเปิดเพิ่มขึ้นในเครืออีกหนึ่งแห่ง คุณโฉมยังสาวขนาดนี้ ผมเรียกย่าแล้วรู้สึกขัดใจ <laughs> มิน่าล่ะ บุตรถึงหลงหลานชายอย่างกับอะไร หลอกคนแก่เก่งอย่างนี้นี่เอง โฉมวิไลหัวเราะเสียงดัง ชอบใจในหลานรักของเพื่อนที่รู้จักเอาใจคนแก่ ตามสบายนะจ๊ะ เดี๋ยวย่าขอไปรับแขกต่อ กินกันเยอะๆนะ เพิ่งได้พ่อครัวมาจากเมืองนอก ย่าอยากอวดฝีมือ ได้ครับ โฉมวิไลยิ้มให้ทั้งคู่แล้วเดินไปทักแขกคนอื่นต่อ อันตรามองตามไปแล้วถึงกับหน้าเสีย ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอคนรู้จักเอาที่นี่ พี่ควีน พี่เอม นั่นพี่ควีนนี่ น้องอิง อันตราพยายามดึงมือตัวเองจากอุ้งมือใหญ่ แต่เขากลับออกแรงจับไว้แน่น พี่ควีนมางานนี้ได้เหรอคะ อิงทานจูงมือเอมออนพี่สาวมาหา แล้วก็มองสองมือที่ประสานกันทุกนิ้วด้วยความแปลกใจ สวัสดีค่ะพี่เอม ทำได้แค่ทัก แต่ไม่อาจยกมือไหว้ ไม่ได้เจอกันนานเลยควีน วันที่อามเดินทางที่บ้านพี่ก็ติดธุระพอดีเลยอดเจอกัน สบายดีนะ สบายดีค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่เอมกับน้องอิงที่นี่ พวกเราตามคุณแม่มาค่ะ แล้วพี่ควีนล่ะคะ มากับใคร สายตาของอิงทานกวาดมองเอาเรื่อง ธีรดลนิ่งเฉย ไม่สนใจที่จะตอบ ทำอันตราอึดอัดไม่รู้จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี้อย่างไร แต่เหมือนเอมออนจะมองความลำบากใจนี้ออก คุณแม่เรียกแล้ว พี่ว่าเราไปกันเถอะ พี่ไปก่อนนะควีน แล้วพบกันค่ะ อันตราคลายความอึดอัดลงบ้าง เอมออนดึงมือน้องสาวออกห่าง พี่เอมจะดึงอิงทำไมเนี่ย ยังไม่ทันรู้เรื่องเลย ไหนพี่อาร์มบอกว่ากลับมาจะเป็นแฟนกับพี่ควีน นี่ยังไปไม่ทันครบเดือนก็ควงคนอื่นละ อิงจะบอกพี่อาร์ม บอกไม่ได้นะ ห้ามบอกเด็ดขาด เอมออนห้ามน้องสาว ทำไม อาร์มจะได้ทิ้งทุนกลับมา เรื่องใหญ่แน่ พอได้ละอิง เรื่องของผู้ใหญ่เฉยๆเถอะนะ โอ้ย พี่อาร์มแก่กว่าอิงแค่4 ปีเอง ผู้ใหญ่ที่ไหนกัน ถึงสองพี่น้องจะเดินห่างออกไปเรื่อยๆ แต่อันตราก็ได้ยินบทสนทนาแทบจะทั้งหมด ทำได้แค่จุกในอก ปล่อยให้ธีรดลเดินจูงมือเธอรอบงาน บางครั้งถ้าคู่สนทนาผู้ชายมองมาจนน่าเกลียด ก็ทำทีโอบเอวแสดงออกให้เห็นบ้าง งานมีแค่2 ชั่วโมง อดทนหน่อยนะ อีกเดี๋ยวคุณก็ได้อยู่กับผม2 คนแล้ว เขากระซิบบอก ยืนห่างๆให้ฉันได้หายใจบ้างได้ไหมคะ มือหนาวางบนเอวคอด รั้งไว้หลายสิบนาที คนที่มองอย่างจาบจ้วงก็จากไปแล้ว แต่เขายังถือโอกาส ผมว่าคุณกำลังเครียด น่าจะถึงเวลาที่ต้องนอนพักแล้วล่ะ ธีรดลมองนาฬิกา เขายืนอยู่ตรงนี้มาชั่วโมงกว่า ถือว่าเหมาะสม อันตรายอมเดินตามแต่โดยดี หวังให้เรื่องคืนนี้จบลงอย่างรวดเร็วที่สุด พรหมจรรย์แลกกับ10 ล้าน คงไม่มีผู้หญิงขายตัวคนไหนได้มากเท่าเธอ ถ้าให้คิดเรื่องคุ้มก็นับว่าเกินคุ้ม ส่วนเรื่องศักดิ์ศรีก็แซงลืมมันไปก่อน เข้ามาสิ ความจริงห้องนี้ต้องเป็นคุณย่าผมเข้าพัก แต่ท่านขี้เกียจเดินทาง คืนนี้ทั้งห้องก็เลยกลายเป็นของคุณกับผม โฉมวิไลเปิดห้องในคืนแรกนี้ให้กับแขกที่ต้องเดินทางไกลมาร่วมงาน ส่วนคืนต่อไปเปิดขายนักท่องเที่ยวตามปกติ ฉันไม่กล้ารับเกียรตินั้นแล้วค่ะ คุณจะดื่มอะไรหน่อยไหม ไม่ค่ะ เธออยากรีบจบคืนนี้ อยากรีบกลับบ้าน ท่าทางนิ่งเมินทำธีรดลขมวดคิ้ว ที่ไม่ชอบคือการถูกขัดใจ แถมยังกล้ายืนหันหลังให้เขาอีก ถามอะไรก็ไม่สบตาตอบ จุดหมายคราวนี้คงไม่พ้นซอกคอขาว คุณที หญิงสาวสะดุ้งสุดขีด ตกใจถึงขั้นปล่อยกระเป๋าถือในมือหล่น เกือบจะหันหลังหนีกลับ แต่ตัวการรีบรัดวงแขนไว้ก่อน ตัวคุณหอมมาก ธีรดลรับรู้ได้ถึงแรงสั่นน้อยๆจากกายสาว ปล่อย คนถูกกอดยกหัวไหล่ขึ้น หมายดันคางที่มีตอเคราออก เอามือส่วนที่ขยับได้แกะวงแขนชายหนุ่ม คุณชอบเล่นบทขัดขืนเหรอ ผมก็ชอบนะ ตบแบบวันนั้นสิ จะได้มัดกับหัวเตียงให้แน่น ต้องดิ้นแรงๆด้วย เพราะผมชอบมาก เสียงกระซิบที่ข้างหูทำอันตราชะงัก ตัวแข็งทื่อ ไม่ทันเห็นว่าเขาลอบยิ้ม อกแน่นของชายหนุ่มขยับออกจนเธอแอบเบาใจขึ้น แต่ทว่าซิปด้านหลังของชุดราตรีกลับถูกรูดลงไปจนสุดความยาวที่ระดับเอว คุณที เธอตกใจรีบยกมือขึ้นกอดอกก่อนที่ทั้งชุดจะหลุดร่วงลงพื้น ชอบเซ็กส์แบบไหน บอกผมได้นะ เรื่องบนเตียงคุณเปิดเผยกับผมได้ทุกอย่าง มือของเขาสะกิดที่ตะขอชุดชั้นในลูกไม้สีดำให้หลุดผึงออกจากกัน เขารู้ว่าเธอสั่นไม่หยุด หรือว่าคำโฆษณาของอรัญจะเป็นเรื่องจริง อย่าเพิ่ง อันตราเบี่ยงตัวออกเล็กน้อย เมื่อนิ้วสากแตะลงบนแผ่นหลัง ยอมหันเผชิญหน้า หืม คุณ ปิดไฟได้ไหมคะ คือ ฉันคิดว่า มันสว่างเกินไป ฉันอาย คำสุดท้ายเสียงแผ่วราวกับขอความเห็นใจ แต่ผมอยากเห็นคุณชัดๆคืนนี้คุณตั้งใจมาให้ผมดูอยู่แล้วนี่ เขาจ้องมองเธอตาเป็นประกาย ยิ้มดูหยันเล็กน้อยสบตากับหญิงสาวที่สีหน้าไม่สู้ดีนัก ไว้หน้าฉันบ้าง อย่าดูถูกกันนักเลย สองมือยังกอดตัวเองกำเสื้อไว้แน่น ถ้าเธอยอมปล่อยก็คงไม่เหลือสิ่งใดให้หวงแหนอีก ที่นี่มีแค่เราสองคน คุณอย่าสำคัญสถานะตัวเองผิด ผมมีสิทธิ์จะเรียกร้อง ส่วนคุณทำได้แค่ยอมแล้วก็เอาใจผม เห็นหญิงสาวน้ำตาคลอก็ได้แต่ถอนใจ เลือกเอา ว่าจะกลับ หรือขึ้นเตียง ผมไม่ติด ถ้าคุณจะขึ้นไปถอดชุดรุ่มร่ามนี่บนนั้น ถ้าขากลับคุณสามารถใส่เสื้อผ้ายับยับได้ แล้วก็ ลงจากรองเท้าส้นสูงนี่ด้วย ผมไม่ชอบผู้หญิงที่ตัวสูงเกือบเท่ากัน มันทำให้เขาดูไม่เป็นต่อ ธีรดลสูง 185 รองเท้านี่วัดจากสายตาก็น่าจะ4 นิ้ว พอใส่แล้วความสูงเธอห่างจากเขาเพียงคืบ เห็นแล้วหงุดหงิด เจ้านี่หนุ่มชอบเธอที่ตัวเล็กๆสูงน้อยกว่าเขาสัก20 เซนติเมตรเหมือนที่ผ่านมา ว่าไงครับ จะกลับหรืออยู่ต่อ ผมเองก็ไม่ชอบฝืนใจใคร ฉันอยากมั่นใจก่อนว่า คุณจะทำตามสัญญาจริง คราวนี้มองตรงสบตา ถ้าจะเสียเธอก็ควรได้สิ่งที่ต้องการ นั่นเพราะตั้งใจแลกมาไม่ใช่ถูกหลอกให้เสียฟรี เมื่อวานนี้พี่ชายคุณเพิ่งได้เช็คไปอีกฉบับ อะไรนะ พี่ชายเธอปิดปากเงียบไม่บอกสักคำ อีก5 ล้าน รวมทั้งหมดเป็น20 ล้าน คุณว่าใครคือคนที่คุ้ม ถ้าอยากเห็นเอกสารการกู้เงินเสร็จเรื่องคืนนี้คุณจะได้เห็นทั้งหมด รวมทั้งเรื่องที่คุณอยากรู้ว่าผมตกลงอะไรกับคุณคิงไว้บ้าง อันตรายอมถอดรองเท้าส้นสูงรวมถึงปล่อยมือจากชุดราตรียาว เหลือเพียงชั้นในลูกไม้สีดำ ธีรดลถึงกับคำรามในลำคอ เขาไม่รอช้ารีบอุ้มหญิงสาววางลงบนเตียงนุ่ม ยอมหรี่แสงไฟลงอีกหน่อยตามคำขอร้องเมื่อครู่เพื่อเธอจะคลายความแข็งเกร็งลงบ้าง ผิวขาวผ่องไม่อาจละสายตาแม้ตอนที่เขาเปลื้องผ้ายังจดจ้องส่วนเว้าส่วนโค้งบนเตียง อย่าว่าแต่เคยเห็นเนื้อหนังร่างกายของผู้ชาย จะแอบดูหนังอย่างว่าสักครั้งยังไม่เคยทำ ความรอบรู้เรื่องบนเตียงถือว่าตื้นเขิน ทำได้แค่หันหน้าหลบคนหน้าไม่อายที่ถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแต่ชั้นในชายตัวเดียว เอามือออกสิ เธอยังกอดอกตัวเองไว้แน่นในท่าเดิม ตั้งแต่ที่ชุดราตรีหลุดลงพื้น จับสองแขนเล็กกางออก พร้อมกับดึงบราเซียที่คลายตัวจนพ้นสายตา มองความกลมกลึงได้รูปยังตื่นตาตื่นใจ คุณสวยมากจนผมแทบทนไม่ไหว อยากฟัด บีบ ขย่ำใจจะขาด แต่ถ้าทำทั้งหมดที่คิดในคราวเดียว เธออาจผวากับความหิวโหยของเขา เธอกัดริมฝีปากแน่น เพียงแค่เขาก้มลงดูด ขบเม้ม จากเบาเป็นแรงขึ้นตามลำดับ นวดเฟ้นอีกข้างอย่างอดใจไม่ไหว ดูดนวดสองข้างสลับไปมาซ้ำๆ หน้าแดงเฮอร้อนลามไปทั่วร่าง เมื่อถูกเขาใช้ลิ้นสัมผัสทั้งตัว ผ้าลูกไม้ชิ้นสุดท้ายถูกดึงออก เปิดเปลือยเธอภายใต้แสงไฟสีนวล เขาจดจ้องส่วนนั้นไม่วางตา อับอายเหลือเกินที่ต้องเปิดเผยกับชายแปลกหน้าเพื่อแลกเงิน อันตราหลับตาแน่นทันทีที่เขาจัดการกับผ้ายืดปราการชายชิ้นสุดท้าย เธอได้ยินเสียงฮึ คล้ายไม่พอใจกับบางสิ่ง ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เหมือนว่าเขากำลังโกรธ สังเกตจากน้ำหนักมือที่กดขยี้ลงตรงส่วนนั้นของเธอ เจ้าของเรือนร่างงดงามยังกัดริมฝีปากไม่ให้เผลอร้อง ควีน ลืมตา มองทุกอย่างที่ผมอยากให้คุณเห็น มองดูทุกช่วงจังหวะที่คุณเป็นของผม